สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่อุโมงค์ทางลอดบางซื่อ วัดเสมียนตอนนี้เราเห็นนะน้ำท่วมมีรถฝ่าน้ำมา แล้วก็รถชะลออยู่ไม่กล้าไป ฝนตกน้ำท่วมครับ
ไปได้พี่ ไปได้พี่ไม่ไม่ลึก
ไปได้อยู่ไม่ลึกครับ
ประมาณ ครึ่งหน้าแข้งพี่ไปได้
ครึ่งหน้าแข้ง ตามดูกันนะครับ
ไปนะ
อ่าไปแล้วครับไปแล้วโอ้โหนี่ขยะครับ ขยะ ข้างบนนะรถไฟฟ้าสายสีแดงมุ่งหน้าไปตลิ่งชัน ส่วนข้างล่างน้ำท่วมอุโมงค์ทางลอด บางซื่อแล้วก็วัดเสมียนนารี ฮะรถกำลังลุยน้ำไปอยู่ ที่เราเห็น ดูขยะกันครับ อันนะฮะรถไฟสายสีแดงมุ่งหน้าไปรังสิตครับ ออกจากสถานีส่วนข้างล่างยัง เป็นน้ำท่วม อยู่เหมือนเดิม มีเหยื่อไหลมาเรื่อยๆครับ ชะลอครับชะลอตัดสินใจไปไม่ไปไปไม่ไปอ้าวอ้าวอ้าวไปไม่ไปโอ้ไปครับไปกัน ดูรถครับรถวิ่งมาโอ้แหวกน้ำอันนี้ในอุโมงค์นะครับ นี่รถที่เข้าไปใหม่ ไปแล้ว ครึ่งแข้งครับ จนป่านนี้นะฮะ ผมรีวิวอุโมงค์นี้มาครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะครับ ยังไม่ได้เปิดใช้เลยนะฮะ อันนี้จะเป็นวันที่ฝนตกจะมีน้ำท่วมประจำนะครับ สอบถามผู้ใช้ทางบ่อยๆก็คือถ้าฝนตกหนักๆก็น้ำจะท่วมตลอด ดูฮะ อันนี้ก็จะมีรถเข้ามาเรื่อยๆครับ มาอีกแล้วคันหนึ่งนี่เหยื่อของเรา นี่ผู้ทดสอบผู้ทดสอบอ่ามาอีกคันหนึ่ง โอ้โห พร้อมลุยครับนี่กรุงเทพ สี่จุดศูนย์ วัดใจครับวัดใจกัน ตรงกลางอาจจะไม่ลึกมากนะครับแต่ว่า ถ้ารถเป็นสายพานก็เสี่ยงหน่อยนะฮะ อาจจะทำให้มันสายพานรูดได้ อันนี้ก็คันใหญ่หน่อยก็ผ่านไปได้ครับ พี ซี เอ็กซ์ นะฮะ นี่ก็ ฝ่ากันมานะครับฝ่าน้ำมา แล้วก็จะมี ผู้ใช้ทางนะฮะขยับมาเรื่อยๆ รถใครสูงก็ดีหน่อยนะครับอันนี้จะมี <coughs> เฉพาะ มอเตอร์ไซค์นะครับที่เปิดให้ใช้นะครับทางรถยนต์ก็ยังไม่ได้เปิดให้ใช้นะครับ นี่ฮะ จริงๆก็เปิดให้แค่ มอเตอร์ไซค์ใช้วิ่งจากทางวัดเสมียนนะครับมาลงที่นี่แล้วก็มาโผล่ที่ บางซื่อนะฮะ นี่ก็น่าจะเป็นเหตุผลที่ยังไม่เปิดให้ใช้นะครับ แต่อุโมงค์ก็ยังเป็นอุโมงค์อยู่ที่ใช้เฉพาะมอเตอร์ไซค์ ตอนนี้มาคันหนึ่ง มีผู้มาใช้ทางเรื่อยๆนะครับ เราจะเห็นว่า ทุกคนก็ต้องจำใจไปแล้วครับเพราะว่ามันใกล้ดีนะฮะ ถ้าอ้อมนี่หลุดโลกเลยนะฮะ มีบางคนก็ชะลอนะกลับไปเลย เราก็จะเห็นมีขยะนะฮะไหลมาตามน้ำ บริเวณปากทางเข้าอุโมงค์ชั้นล่างนะฮะ ก็มีขยะมาประปราย ไม่เยอะครับ นี่ฮะกองอยู่อาจจะมีคนมาเก็บอยู่ช่วงหนึ่ง มีมาอีกแล้วครับ อืม แต่รถเป็นโซ่รถมีเกียร์จะวิ่งสะดวก คนก็ลังเลนะบางคนก็ กลับนะครับกลับ ไม่ไม่ขอไป <laughs> ไม่ขอผ่าน คนที่ขอผ่านเขาก็ไปได้ครับ อุโมงค์ บางซื่อวัดเสมียน ไม่รู้ว่าจะเปิดเมื่อไหร่ให้ใช้นะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไป ชมบรรยากาศครับสำหรับวันนี้รีวิวเราก็ ให้ชมบรรยากาศนะฮะว่า สภาพหลังฝนตกมีน้ำท่วมอุโมงค์อาจจะเป็นเหตุหนึ่งที่ยังไม่เปิดให้ใช้หรือว่าปั๊มน้ำยังไม่ได้ใช้นะครับ นี่ก็เป็นพวกขยะและก็สภาพ ในอุโมงค์ที่ต้องบอกว่ายังไม่ได้เปิดใช้นะฮะถ้าน้ำจะท่วมก็ จะว่าเขาไม่ได้นะครับเพราะว่าพวกปั๊มนงปั๊มน้ำก็ยังไม่ได้เปิดใช้เป็นทางการ ก็มีน้ำท่วมบ้างก็เปิดเป็นช่องเล็กๆให้เฉพาะมอเตอร์ไซค์นะฮะเข้ามาใช้ได้ ซึ่งก็ท่วมกันนะฮะ อันนี้เป็นมุมโค้งข้างบน ส่วนข้างบนจะเป็นรางรถไฟฟ้าสายสีแดง รับชมกันไป บรรยากาศนะครับบรรยากาศ ครึ่งแข้งครับครึ่งแข้งไปได้อยู่
ได้อยู่ใช่ไหมพี่
ได้อยู่ครับเขาไปกันเยอะอยู่ไม่มีรถเสีย อ่ามีผู้ต้องวัดดวงเหมือนกันครับมาจอดถาม <laughs> รอดูครับไปได้นะครับ ขอให้ปลอดภัยครับขอให้ปลอดภัย เพราะว่าคนอื่นๆก็ไปกันเยอะนะฮะ โอ้ แต่ที่ผ่านมาเรายังไม่เห็นรถเสียนะฮะ เราเห็นรถวิ่งผ่านไปผ่านมาได้ปกติ ยังไม่เสียกัน นี่ รถแรงรถแรง ยกขาขึ้นแล้วก็บิดไปเลย อ้าวแล้วจะไปเบียดชนกันทำไมเนาะ เอาละครับผ่านพ้นกันทุกคนนะครับไม่มีใครรถเสีย แล้วก็จะมีใช้บริการมาเรื่อยๆฮะทั้งวันทั้งคืน สำหรับวันนี้นะฮะ Take Photo ก็ พาผู้ชมมาชมบรรยากาศนะครับแล้วก็ กราบ สวัสดี ล่ำรากันที่ตรงนี้รีวิวอุโมงค์นะฮะมุมเดียวล้วนๆวันนี้ไม่มีมุมอื่น มุมน้ำท่วมนะครับ สำหรับวันนี้ Take Photo สวัสดีครับ